อืม อ้าวพี่โจมาแล้วจ้า ก็ ก็คงเร่งโวยวายหน่อยก็อภัยด้วยเด้อแมวป่วนจ้า <laughs> แมวป่วน โอ๊ยกระตุกกระตุก เคเค คงอยู่ก็ง่าย บอกครั้งทีได้หรือเปล่า อยู่ไงกันจ้าคงดี คงดีคงดีปอพี่หน่อยกี่เอาเดินตามอีก หาคงไม่เจอฮะ เอา เอาเจอลูก้า เจองงๆด้วยเอา เอามาดีมาดี เอางง หลงทาง โอ้กองไหนวะ กองแรกคือว่าไปละ <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ลูก้าคนนี้หลบดีดีแฮะ แกทำไมมันกระตุกกระตุกวะคอมกู ทำไมมันกระตุก ฟื้ฟื้ฟื้ ทำไมมันกระตุกกันอ่ะ มันกับวงรูปเริมไม่ได้นะ คือรูปเริมจริงเหรอ จริงๆฉันคงไปเก็บป๊อปแปะมากกว่าก็เหอะ โอเคได้หนึ่งโครงอะ ถ่ายรูปก่อน กางอยกไปกันสักนิดนึงก็ดี ทำไมเหมือนมันแหลกๆกว่า คิดไปเองเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลัวปังกอมกลัวแบบนี้ลำบากเนาะ เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเหมือนกันนะเนี่ย ยูก้า ยูก้าอยู่ไหน ยูก้า ฮะ เดี๋ยวเหอะ ยูก้า โอ้เกิดลูก้ามีเจกคงไม่เป็นไรมั้ง กล้องเมื่อไหร่ก็ทำงานกล้องเมื่อไหร่ก็ทำงานเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นโคม แวบมาแบบ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ทำไมมันกระตุกขนาดนี้ ทำไมเกลือมันกระตุกเหลือเกิน <laughs> โอ้ยงอ ทำไมปิงช่วงนี้มันขึ้นจังวะ ปิงมากเลย แค่ไม่เจอปอแป๊ะคงแรกยังลำบากเลยนะเนี่ย ยังไปเจอลูก้าอีก อ่ะใครมาดูดิ เมื่อกี้บอกกำกงนะ เก๋กับแพ็กกี้เก๋แท็กทีมกันมาก แท็กทีมก็ง่ายเกลียดเลย แท็กทีมมากแท็กทีมมากแท็กทีมมากก็ง่ายเกลียดเลยครับ สวัสดีครับเก๋ เก๋สวัสดีครับ คุณเก๋ครับ ขอคำภาคหน่อยครับ คุณเก๋อยู่ไหนครับ เอาไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปงานก่อนแล้วกันครับ ยังไงรอบนี้ก็บิงแล้วครับเอาไปงานก่อนแล้วกัน เอาลูกดูไง <laughs> ลูกนี้ โอ้โหกายแล้วกายแล้ว คงอยู่ไหนกันนะ คงอยู่ไหนกันนะฉันเจอใครนะฉันเจอใครนะฉันเจอลูก้าครับฉันเจอลูก้า ฉันเจอลูก้าครับ ลูก้าบิงดังกันไม่ได้ครับ <laughs> ลูก้าครับบวกหญิงมาช่วยไม่ได้ครับ ดูกี้ตรงไหนกักไหม เครื่องกักตรงไหนนะ เดี๋ยวกองกุกเป็นกองเครื่องครับ เราว่าคงเกิดรอเฮ้ย โอ้โห กูก้ากูก้า กับกับกับ รีบรีบรีบ <laughs> เก๋คงนี้แซ่บมาก แซ่บก็ไม่รู้แต่แซ่บไงกันจ้า แซ่บก็ไม่รู้แต่แซ่บไงกันจ้าป๊อปแปะอยู่ไงก็ไม่รู้ แซ่บมากแซ่บมาก วาร์ปหมดยังวาร์ปหมดยัง ป๊อปแปะอยู่ไหนวะ เอ้ายังอยู่อย่างเงี้ย สวัสดีจ้าเก๋ อ้าวกูหาไม่เจอ <laughs> จะเจอเธอหรือไม่ จะเจอเธอหรือเปล่า ไปงมก่อนดีกว่า โอ้โหป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับป๊อปแป๊ะ ทำงานที่ป๊อปแป๊ะได้กับป๊อปแป๊ะมากครับตรงนี้ <laughs> บอกตรงนะ <laughs> เป็นป๊อปแป๊ะที่ทำงานที่ ที่ได้ดีมาก กงไก่ป๊อปแป๊ะก็ไม่ได้ปัง <laughs> กงนี้เป็นป๊อปแป๊ะที่ได้ปัง <laughs> ปึ๊บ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  เก๋ครับเก๋ครับเก๋อยู่ไงครับบอกค่อยหน่อยครับอยู่ไงครับ อยู่ข้างไง เธออยู่หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนหูครึ่งแวบๆอ้าวเจอแล้ว เจอแล้วเจอเก๋แล้วเจอเก๋ เจอเก๋แล้วครับเจอเก๋แล้วครับ เจอเก๋แล้ว อยู่ข้างไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหน เก๋ก็ไปช่วยเพื่อนไหมเก๋ก็ไปช่วยเพื่อนไหม ไม่ช่วยเหรอไม่ช่วยเหรอ <laughs> ลืมไปว่าวาร์ปเผื่อไม่พร้อม ถึงมีกั้งหน้ากากแต่เก๋มันก็มีวาร์ปไง โอ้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  วีบวีบวีบเกินเกินเกินทั้งเกินเกินเกิน เกิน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 เป็นกำเกินไม่เกี่ยวอ่ะ เอาโดงก็เหรอเมื่อกี้ โดงเหรอเนี่ย เออช็อปเมื่อกี้ไม่คิดว่าโดง <laughs> โดงเฉย อืมฮึฮึฮึ